นานเท่าไร ที่ฉันไม่เคยหวั่นไหว รักอยู่หนใด ไม่สน
ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลสาบเดือนฉีเดือนฉีนะครับ ทะเลสาบที่อยู่ข้างล่างของเขาซีซานนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้ากันไปนะครับ เพราะว่าเราใช้กระเช้าแบบครึ่งทางนะครับ <laughs> อาจจะไปลงแค่ตรงตีนเขาแล้วเราก็ต้องไปหากระเช้าขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้ให้ดูบรรยากาศทะเลสาบนะครับ ใหญ่มากนะครับ มีนกนางนวลบ้างนะครับ มีไม่เยอะนะครับ แต่เขาก็บินกันมานะครับผม สวยดีนะครับ สมาชิกของเราก็รอไปขึ้นกระเช้านะครับ ก่อนขึ้นกระเช้าเราก็มาเดินเล่นกันก่อนครับผม เราเรากำลังจะขึ้นกระเช้านะครับ มันมาช้าๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอกระเช้ามา ขึ้นกระเช้ากันนะครับ เดี๋ยวเรากระเช้ากำลังมา หมุนมาเรื่อยๆ มันลีลามากเลยนะครับ นั่งได้ไม่เกินหกคน แต่คาดว่าเราอาจจะได้นั่งกับคนจีนนะครับ ฮ่าฮ่าอีกสองคน ไป
นั่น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 
อ่า อ่า ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขึ้นมา มันปิด auto มันปิด auto
เหรอ
เออมันปิด auto ใช่
อ่า ประตูเขาจะปิดอัตโนมัตินะครับ
เอาไหม
ออโต้เลยล่ะ มือ นี่ไง
เมื่อกี้มันเหมือนมันปิด auto นะ
มือครับ อืม
มันยังไม่พ้นหรือเปล่า
อ่า นี่เราขึ้นเข้ามาในกระเช้าแล้วนะครับ
ได้แค่นั้นอะ เย้
ตอนนี้เราก็อยู่บนกระเช้านะครับ ทุกคนกำลังถ่ายรูปกัน ให้ดูมุมนะครับ วิวสวยมาก กระเช้าหลายๆตัวบินผ่านไป
บิดใช่ไหม
นี่นะครับ ข้างหลัง background
รอกระเช้าจะได้มีบินผ่านไป
ก็สวยๆนะครับ นี่ครับ วิวข้างนอกเป็นยังไงนี่ดู
เร็ว
เสียดายนะครับ เสียดายที่ว่าข้างล่างไม่มีพื้นน่าจะเป็นแก้วกระจกนะครับ จะได้มองเห็นน้ำข้างล่างด้วย ตอนนี้เราก็มา ถึงนะครับ จุดลงกระเช้าของเขาซีซานนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่า ทางเข้าหลงเหมินนะครับ หลงเหมิน Scenic Area นี่นะครับ จุดศูนย์กลาง เพื่อเดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าห้อยขาขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็คนเยอะมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปต่อแถวเข้ากระเช้ากันครับ บรรยากาศการ ต่อแถวขึ้นกระเช้าห้อยขาครับ คนเยอะมากนะครับ แต่เราก็ต้องเข้าให้ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ายังไง ทีนี้เราก็กำลัง จะรอต่อกระเช้าขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นกระเช้ามาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ ขึ้นแบบห้อยขาสองขาขึ้นไปนะครับ คล้ายๆ Snow Mountain คล้ายๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวรอรอสักพักนะครับ คนเยอะเหลือเกิน ต่อไปคือการขึ้นกระเช้านะครับ เรากำลัง เราไปเรานะ จากเนี้ย เพราะว่าเขารอเพื่อน
อ๋อ เอาแล้วป้าจะรอใครอ่ะ
ไม่รู้ ไป มา เอากล้องไปข้างหน้า เดี๋ยวมันมาแล้วเราต้องนั่งยองๆเลยนะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นทำไม มันชนขาเราก็นั่ง ปึ๊บ เหยียบ นี่ครับ
ขาไม่ถึงอ่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นกระเช้าห้อยขามาแล้วนะครับ
เปิดแล้วเหรอ
เปิดตั้งนานแล้ว ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนะครับ กระเช้าห้อยขาอย่างดีนะครับ ดูข้างหน้านะครับ ความสูงด้านข้าง ดีนะครับ ข้างหลังเป็นมิตซูนีนะครับ นี่นะครับ
ฉัน ได้ตื่นขึ้นมาพบกับโลกใบใหม่ ที่ไม่อาจจะเป็น เหมือนวัน เก่าๆเธอ อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะคิดถึงบ้างไหม
เราก็กำลังจะไปถึงแล้วนะครับ
ในระหว่างราตรี
เดี๋ยวพอถึงแล้วเขาจะให้เดินลงซ้ายกับขวานะครับ
ที่แส
พอซ้ายกับขวาแล้วก็
นยาวนาน
เราก็
คงรู้สึกดีถ้ามีเธออยู่
ค่อยเดินข้ามเข้ามานะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ผมเคยมาแล้วครับที่
คงรู้สึกด
กำแพงเมืองจีนนะครับ
ีถ้าใจเราอยู่
ออกขวาอย่างเดียว
ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้
เคียงข้างกัน
อ่าเป็นของเรานะครับ
ไม่มีกล้องตรงนี้อีกอะไม่รู้
คงจะมีแต่เธอแต่เธอ
อืม เขาจับไอ้นี่เฉย
ที่ฉันพร่ำเพ้อคิดถึงเธอ
อ่าขาออก
ร่ำไป
วิ่งนะครับ วิ่งอย่างเดียวครับ เนี่ยเธอสนไหม เอาไหม ไปดู ไปดูไหม ฮ่า แล้วแต่ นี่ครับ เขาลงกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาถึงจุดที่จะขึ้นไปประตูมังกรแล้วนะครับ ตอนนี้
แล้วเราก็เติมพลังกันด้วย
นั่งกระเช้ามาตอนนี้เรามาดูปลานะครับ สิบสองหยวนก็ประมาณหกสิบ
ปลาทอดค่ะ
กว่าบาทนะครับ ได้
หกสิบบาทเป๊ะ
ห้าตัว ห้า
ห้าตัว
ตัวละ
ถูกต้องตัวละสิบสองบาทค่ะ
อ่า ตัวละ สิบสอง บาทนะครับจะลอง
สิบสองบาทไทย
ใส่ล่ามาสองตัวนะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง แต่ที่นี่ส่วนใหญ่มันจะไม่ ไม่ค่อยเผ็ดนะครับ มันจะเป็นเค็มๆแบบพริกยูนาน นี่นะครับ มิตซูนีกินโชนะครับ อ่า
อร่อยค่ะ
นะครับเดี๋ยว
มาแล้วต้องกิน
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยว
โอเค
โอเคครับ ตอนนี้เราก็แวะกินกันนะครับผม กินพวกปลาที่ซื้อกันมาเมื่อกี้นี่ ทางเดินของเราที่ต้องเดินขึ้นไป เขาซีซานนะครับ ยังไม่ใช่ประตูมังกรนะครับ อันนี้คือ ทางแวะๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เคยอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ลองขึ้นไปดู
ปา
ระยะทาง
ปา
การเดิน
ปาปา นานเท่าไร ที่ฉันไม่เคยหวั่นไหว รักอยู่หนใด ไม่สน เหมือนกับทุกวัน ปราศจากผู้คน หลีกไม่พ้นกับคำว่าเหงา
เพื่อนๆก็ กำลังเดินขึ้นไปกันนะครับ มีคนขึ้นไป
แล้วเมื่อได้พบเจอเธอก็ทำให้ฉันเข้าใจ เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบให้ดี มีความหมายมากมาย แล้วถ้าฉันรักเธอหน่อยได้ไหม หัวใจ เก็บเอาไว้
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับผม ข้างล่างเป็นทะเลสาบของเมือง Kunming จุดชมวิวจุดแรกของเราเนี่ยครับ เดี๋ยวให้วนดูทะเลสาบไปเรื่อยๆ
เสียงของหัวใจ มันร้อง อยากจะบอกรักเธอ ตลอดไป นี่ไง นี่คือเสียงหัวใจ 然后把那个两边车再放下。
แล้วก็คงไม่นานสิ่งต่างๆรายรอบตัวเราที่มี เปลี่ยนเป็นเสียงหัวใจที่ดี มีความหมายมากมาย แล้วถ้าฉันรักเธอเหนื่อยได้ไหม หัวใจ เก็บเอาไว้ก็น่าเสียดายบอกเอาไว้ คนดี มันอบอุ่นหัวใจ มีเธออยู่ข้างใน นี่ไง เสียงของหัวใจ มันเริ่มร้อง อยากจะบอกรักเธอ แน่ตลอดไป นี่ไง นี่คือเสียงหัวใจ มันอบอุ่นหัวใจ มีเธออยู่ข้างใน เสียงของหัวใจ มันเริ่มร้อง อยากจะบอกรักเธอ แน่ตลอดไป
กำลังมุดลงไปครับผม
นี่ไง นี่คือเสียงหัวใจ
ทางเดิน กำลังมุดถ้ำลงไป ทางเดินก็ น่ากลัวนิดๆนะครับคนเต็มเลยครับผม แต่เดี๋ยวเขาบอกว่าจะไปโผล่ตรงประตูมังกร
นานเท่าไร
มองไม่ค่อยเห็นทางนะครับแต่ว่าถ้าใส่แว่นตัดไม่
ที่ฉันไม่เคยหวั่นไหว รักอยู่หนใด ไม่สน
เหมือนเป็นอะไรบางอย่างในถ้ำอันนี้คือจุดแวะเฉยๆนะครับ
เหมือนกับทุกวัน
แวะพัก
ปราศจากผู้คน
นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับประตูมังกร
หลีกไม่พ้น กับคำว่าเหง
จุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนะครับ
แล้วเมื่อได้พบเจอเธอก็ทำให้ฉัน
เขาเรียกว่า นี่นะครับ
เข้าใจ
ประตูมังกรมาถึงแล้วนะครับ กว่าจะได้ถ่ายดูอีกนานนะครับวัวเต็มเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงประตูมังกรนะครับ
ถ่ายกันใหญ่ถ่ายกันใหญ่
คนเยอะมากนะครับทุกคนต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับมันเป็นจุดไคลแม็กซ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ทุกคนต้องรูปนะครับ ทุกคนต้องรูปนี่ครับถ่ายรูปกันใหญ่ บรรยากาศโดยรอบนะครับผมคนเยอะนะครับแล้วก็มีวัดอยู่ข้างในด้วยตอนนี้เราก็กำลังเดินไต่ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆตามเขานะครับ ก็โอเค ดีเลยครับ สวยมากนะครับ เป็นการ ถ่ายที่ดีนะครับ สามารถเจาะ ก้อนหินได้ออกมานะครับผมได้ work มากนะครับ สวยมากนะครับผมตอนนี้ นะครับ กำลังเดิน ตามไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็
ฉัน ตื่นขึ้นมาพบกับโลกใบใหม่ ที่อาจจะเป็น
มุด
เหมือนวัน
ต้องมุดต้องปีนนะครับ
เก่าๆเธอ รู้เหมือนกันว่าเธอจะคิดถึงบ้างไหม ในระหว่างราตรี ที่แสนยาวนาน คงรู้สึก
ตอนนี้เราก็อยู่ออกมาแล้วนะครับ ที่ประตูมังกรนะครับ นี่คือด้านข้างนอกนะครับผม เราก็ออกมารอรถบัส นี่เขาดูแผนที่กันอยู่นะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเลือก หินนะครับ เม็ดละสามหยวนนะครับ น้องเอ็มนี่นะครับ นี่มิซุนีก็เลือกอยู่ นี่ ข้างในเขากำลังร้อยให้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ตีนเขานะครับ เราก็ เลือกกันอยู่ตีนเขาครับ อากาศเริ่มจะไม่ไอ
จา
ไปนะครับ รอบรถก็ หนาวจัดอากาศดีนะครับ มิซุนียิ้มหน่อยนะครับ
คงรู้สึกดีถ้ามีเธออยู่
มิซุนีเห็นสิ่งบางอย่างนะครับ ชี้ให้ผมดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาดูว่าคืออะไร โอ้ no นี่นะครับ
คงรู้สึกดี
หมุนนะครับดูนะครับ
ถ้าใจเราอยู่
นี่สักครู่นะครับ ถ่าย
เคียงข้างกัน
นี่นะครับ
คงจะมีแต่เธอแต่เธอ
ผู้หญิงนะครับมีนมนะครับผม
ที่ฉันพร่ำเพ้อคิดถึงเธออยู่ รำไป
นี่นะครับ มิซุนีบอกว่าให้ดูนะครับ ไปดูมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยเลย
อยู่ใกล้กันในวันที่แสนว่างเปล่า
ตอนนี้มิซุนี อะอะไรนะครับ มังกรดำ วันนี้มิซุนีพังนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ มีหนามครับ เต็มตัวเลยนะครับ
ใกล้กันและทำให้โลก
พังนะครับ